ฟุตบอลคืนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถเก็บสามคะแนนได้หรือไม่เดี๋ยวเราไปฟังกัน สปอยคู่วันนี้กับจอสปอยก่อนเตะประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โปรแกรมการแข่งขันคืนนี้ถือว่าเยอะและน่าสนใจเลยทีเดียวนะเพราะว่าลีกใหญ่ๆกลับมาเตะกันครบทุกลีกเลยนะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางคืนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ต่อไปด้วยแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับขัดสวนได้ไม่ว่ากันนะฮะก่อนอื่นก็ขอฝากครอบครัวสดชื่นของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในเรื่องของฟุตบอลนะครับชอบแนวทางการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้นะครับหรือว่าอยากได้แนวทางมากกว่านี้นะครับนะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะฮะเดี๋ยวจอจะให้ทางเข้าไว้ใต้คอมเมนต์นะสิทธิพิเศษสำหรับคนที่อยู่ในครอบครัวนะครับหนึ่งเลยนะครับจะได้รับแนวทางตลอดทั้งวันนะครับนะไม่ว่าจะเป็นชุดโครงการนะครับรวมไปถึงตัวเน้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญยังมีบอลสดให้ได้ตามกันตลอดทั้งวันเลยทีเดียวนะครับนะก็การันตีความสดชื่นแน่นอนนะครับและยังไม่พอนะฮะยังมีกิจกรรมนะฮะให้ร่วมสนุกแทบทุกวันนะครับนะแจกของรางวัลเยอะแยะมากมายนะครับนะก็ลองเปิดใจเข้ามาดูครับในครอบครัวของเรานะครับนะเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายก็ฝากไว้ด้วยฮะ ก็ไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกคืนนี้ครับนะระหว่างทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่านั่นเองนะครับซึ่งคู่นี้ต้องบอกว่าค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้สเปอร์ค่อนข้างได้เปรียบเพราะว่าเล่นในบ้านนะครับผลงานสองเกมล่าสุดทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะและวันนี้ได้เล่นในบ้านนะครับน่าจะกู้ศักดิ์ศรีต่อหน้าแฟนๆนะครับวันนี้น่าจะสามารถเก็บสามคะแนนในบ้านได้อย่างแน่นอนเพราะอะไรหนึ่งเลยนะครับสเปอร์ไม่มีอะไรต้องเน้นแล้วมีเกมในลีกอย่างเดียวนะครับต้องโฟกัสอย่างเดียวส่วนแอสตันวิลล่าครับวันนี้มาเยือนฟอร์มดีก็จริงนะครับแต่ว่าพวกเขายังมีคอนเฟอเรนซ์รออยู่กลางสัปดาห์หน้านะฮะก็อาจจะต้องวันนี้แอสตันวิลล่าอาจจะต้องพะวงเล็กน้อยนะครับวันนี้มาเจอกับสเปอร์ด้วยงานหนักถือว่าค่อนข้างยากนะที่แอสตันวิลล่าจะบุกมาเก็บสามแต้มในบ้านของสเปอร์ได้และวันนี้เขาเปิดให้คู่นี้เสมอกันโอกาสที่จะจบเสมอมีสูงครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้อยู่เจ้าบ้านไปเลยครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับนะโอกาสที่จะเบียดชนะและเก็บสามคะแนนมีสูงคู่นี้นะไปที่สเปอร์ได้เลยฮะ ส่วนคู่ต่อไปนะครับเราไปดูกันที่คู่บิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนนี้เลยนะฮะระหว่างเอเวอร์ตันท็อปปี้สีน้ำเงินจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของว่าที่แชมป์นะฮะอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแชมป์อะไรไปคิดกันเอาเองนะครับวันนี้ครับแมนยูมาเยือนเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ค่อนข้างได้เปรียบนะครับนะในเรื่องของขุมกำลังนะครับแล้วก็ความมั่นใจนะฮะหรือว่าขวัญกำลังใจนั่นเองนะครับเพราะว่าข่าวล่าสุดเนี่ยนะครับทางด้านของเอเวอร์ตันเนี่ยเพิ่งถูกตัดคะแนนนะครับไปถึงสิบคะแนนนะทำให้ต้องร่วงลงมาอยู่อันดับที่สิบเก้าของลีกนะครับก็เรียกได้ว่ารองบ๊วยเลยทีเดียวนะครับทำให้ขวัญกำลังใจนักเตะเนี่ยค่อนข้างเสียไปพอสมควรนะครับนะแล้ววันนี้ได้เล่นในบ้านก็จริงนะครับนะผลงานที่ผ่านมาเอเวอร์ตันถือว่าทำได้ดีนะครับนะอย่างน้อยๆคู่นี้เนี่ยนะครับโอกาสที่จะแบ่งแต้มกันเนี่ยค่อนข้างมีความเป็นไปได้ นะครับส่วนทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขุมกำลังเนี่ยนะครับถามเทพกันเนี่ยนะครับอาจจะเหนือกว่าทางด้านของเอเวอร์ตันอยู่เล็กน้อยแต่ก็ไม่ถึงกับมากนะครับเพราะว่าตัวเจ็บก็ยังมีเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคู่นี้โอกาสที่จะทำเงินเนี่ยนะครับจอห์นมองว่าถ้าให้มองเนี่ยให้แนะนำไปที่สูงแรกครับนะโอกาสที่จะมีประตูเกิดขึ้นช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกค่อนข้างมีความเป็นไปได้สูงนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วคู่นี้แนะนำไปที่สูง สี่สิบห้า นาทีแรกนะครับหรือว่าจะไปที่สูงเต็มเกมก็ได้นะครับลองพิจารณาดูเพราะอะไรนะครับเพราะถ้าแผลแรกเปิดเร็วเมื่อไหร่นะครับโอกาสที่จะมีประตูที่สองและประตูที่สามค่อนข้างมีความเป็นไปได้สูงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับคู่นี้ถ้าให้เลือกผู้ชนะเนี่ยจอห์นขอก็ยังคงมองไปทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ขุมกำลังเนี่ยดูจะมีภาษีมากกว่านะครับขวัญกำลังใจเตะเองก็ต้องการสามคะแนนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้อยู่แมนยูครับแล้วก็ติดสูงแรกไปนะครับโอกาสที่จะสดชื่นมีความเป็นไปได้ฮะ ส่วนคู่ต่อไปนะครับเราไปดูกันที่ลาลิกาสเปนนะฮะระหว่างคาดิสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับราชันชุดขาวครับซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยค่อนข้างมีความมั่นใจเลยนะเพราะว่าพวกเขาผลงานที่ผ่านมาถือว่าทำได้ดีเลยนะฮะยังไม่เคยแพ้ใครเลยเกมที่แล้วก็ถล่มทางด้านของบาเลนเซียไปถึงห้าประตูต่อหนึ่งนะแล้ววันนี้มาเยือนคาดิสครับที่ขุมกำลังค่อนข้างอ่อนนะครับนะก็มองว่าโอกาสที่วันนี้มาดริดจะสามารถเก็บสามคะแนนได้ค่อนข้างมีความเป็นไปได้สูงนะครับนะโดยเฉพาะทางด้านของจูดเบลลิงแฮมที่ตอนนี้กำลังมีความมั่นใจเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้อยู่ทางด้านของมาดริดไปเลยนะฮะนะเงื่อนไขวันนี้ชนะสองประตูก็จะได้เฮนะครับหนึ่งประตูมีแน่ครับลุ้นประตูเป็นที่สองมาดริดนะฮะแนะนำไปที่มาดริดครับ ส่วนคู่ต่อไปนะครับเราไปดูกันที่กันโชซีรีอาอิตาลีนะฮะระหว่างทางด้านของยูเวนตุสนะครับนะวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลานนะครับขุมกำลังทั้งคู่ค่อนข้างใกล้เคียงและสูสีกันเลยทีเดียวนะครับโอกาสที่จะแบ่งแต้มวันนี้เนี่ยจะมองว่าค่อนข้างมีความเป็นไปได้สูงครับยูเวนตุสวันนี้ค่อนข้างมีความมั่นใจนะครับเพราะว่าผลงานที่ผ่านมาพวกเขาชนะรวดเลยแล้ววันนี้ได้เปรียบเล่นในบ้านด้วยนะครับนะก็ต้องบอกว่ายูเวนตุสเนี่ยไม่มีอ่าอะไรให้ต้องพะวงนะครับมีแต่เกมในลีกที่ต้องโฟกัสอย่างเดียวนะครับวันนี้ยูเวนตุสค่อนข้างได้เปรียบนะครับเทียบกับอินเตอร์มิลานฮะที่ตอนนี้ฟอร์มก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าอินเตอร์มิลานก็มีเกมกลางสัปดาห์รออยู่นะครับกับเบนฟิก้านะครับเพราะฉะนั้นแล้วคู่นี้โอกาสที่จะแบ่งแต้มมีสูงครับคู่นี้อยู่ที่เจ้าบ้านยูเวนตุสไปเลยครับนะโอกาสที่จะไม่แพ้ในบ้านเนี่ยจะมองว่ามีความเป็นไปได้มากกว่าคู่นี้แนะนำไปที่ยูเวนตุสฮะและก็คู่นี้ มุดลงดินไปได้เลยครับเป็นทางเลือกให้นะครับสำหรับคู่นี้ฮะเพราะว่าคู่นี้ดูแล้วไม่น่าจะมีประตูกันเยอะ ส่วนคู่ต่อไปนะครับเราข้ามไปดูกันที่นอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งกันบ้างครับคู่นี้ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับระหว่างชาร์ปบอกศูนย์แปดวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโมนั่นเองนะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าขุมกำลังเนี่ยค่อนข้างสูสีนะครับแล้วก็โอกาสที่จะผลิตสกอร์ได้ทั้งสองฝ่ายจอห์นมองว่าค่อนข้างมีความเป็นไปได้สูงเพราะฉะนั้นแล้วคู่นี้นะครับสำหรับสายสูงนะครับแนะนำเลยนะครับคู่นี้ไปได้เลยครับนะฮะสูงเต็มเกมนะครับโอกาสที่จะมีประตูรวมกันถึงสี่เนี่ยจอห์นว่าค่อนข้างมีความเป็นไปได้ฮะ ปิดท้ายคืนนี้เราไปดูกันที่ฮอลแลนด์ดิวิชั่นหนึ่งฮะระหว่าง เอ แซด อักมาวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโวเลนดัมนะครับซึ่งกลุ่มกำลังคู่นี้ค่อนข้างห่างชั้นนะครับโวเลนดัมวันนี้มาเยือนเนี่ยค่อนข้างเสียเปรียบอยู่แล้วนะครับผลงานนอกบ้านก็ไม่ค่อยดีนะครับโอกาสที่วันนี้อักมาจะเก็บสามคะแนนในบ้านได้จอห์นมาว่าค่อนข้างมีความเป็นไปได้สูงนะครับแต่ว่าวันนี้เงื่อนไขของอักมาเนี่ยนะครับต้องชนะอย่างน้อยสามประตูขึ้นไปนะครับเราถึงจะได้เฮซึ่งจอยมองว่ามันค่อนข้างสูงเกินไปนะครับสำหรับอักมาถึงแม้ว่าวันนี้จะเล่นในบ้านก็จริงนะครับแต่ว่าอักมายังมีเกมกลางสัปดาห์รออยู่นะครับในศึกคอนเฟอเรนซ์ก็มองว่าวันนี้อักมาน่าจะชนะไม่ขาดนะครับฉะนั้นแล้ววันนี้อยู่โบเลนดัมไปเลยครับดูแล้ววันนี้โบเลนดัมไม่น่าจะแพ้ถึงสามอย่างแน่นอนฮะนะคู่นี้นำไปที่โวเลนดัมนะฮะแล้วก็คู่นี้แนะนำให้เป็นทางเลือกนะครับสำหรับใครที่ชอบกดบอลสดนะครับคู่นี้นำไปเลยครับสูงแรกมีอย่างแน่นอนฮะ ก็จบกันไปนะครับสำหรับแนวทางคู่วันนี้นะครับย้ำว่าตรงนี้เป็นเพียงแค่แนวทางที่เหลืออยู่ที่ท่านเอาไปตัดสินใจนะครับฟังแล้วชอบทิศทางไหนก็ลองไปเลือกเอาดูแล้วกันนะครับส่วนชุดโครงการวันนี้นะครับตัวแรกนะครับแนะนำไปที่ชาร์ปบอกศูนย์แปดฮะ สูงเต็มครับส่วนคู่ที่สองครับคู่นี้แนะนำไปที่มาริบอล ส่วนคู่สุดท้ายแนะนำให้มาเอาในกลุ่มแล้วกันนะครับนะก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับเดี๋ยวจอจะให้ทางเข้าไว้ใต้คอมเมนต์นะครับทักเข้ามาได้เลยครับนะเข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะมารับชุดโครงการที่เหลือนะครับแล้ววันนี้บอลค่อนข้างเยอะเดี๋ยวจอจะไปจัดชุดโครงการสี่ให้นะครับนะถ้าสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็วันนี้มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกด้วยในกลุ่มนะครับนะสิทธิพิเศษสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มเท่านั้นนะครับยังไม่พอนะครับสำหรับใครที่ดูไลฟ์นี้จบคลิปนี้จบนะครับนะเดี๋ยววันนี้นะครับเข้ามานะครับจอมีเสื้อฟุตบอลสวยๆแจกให้หนึ่งตัวฟรีๆนะครับเลือกสีเลือกไซส์เลือกทีมที่ชอบได้เลยนะครับถ้าสนใจทักเข้ามาครับสำหรับวันนี้ขอทุกท่านดูบอลมีความสุขฮะเฮงๆรวยๆแล้วเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ